ด้วยพลังอำนาจและฤทธานุภาพแห่งกลไกแห่งความดีงามแห่งจักรวาลทั้งปวง ในสามแดนโลกธาตุหมื่นแสนล้านโกฏจักรวาลและในทุกมิติ ของจักรวาล ขอได้โปรด ประทานการเสกสร้างเนรมิตให้ เมล็ดพันธุ์แห่งพรอันประเสริฐแห่งจักรวาลทั้งปวง ในกาย ในใจในจิตวิญญาณ ของมนุษยชาติเจริญเติบโต งอกงามเบ่งบานอย่างทรงเกียรติ ประดับประดาซึ่งกันและกันอย่างงดงามไปทั่วโลก แสนสวยแสนสุขใบนี้ ได้โดยอัตโนมัติ อย่างไร้เงื่อนไข ไร้ขีดจำกัดและไร้แรงต้านทานโดยสิ้นเชิง นับจากนี้เป็นต้นไปตราบจนชั่วนิจนิรันดร์